โอเคครับพี่โอมสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับวันนี้เรามาคุยกันเรื่อง
สวัสดีครับ
Human Capital เรื่องทรัพยากรที่ผมเชื่อว่าน่าจะสำคัญที่สุดนะพี่โอมถ้าเกิดเปรียบเทียบ
ทรัพยากรมนุษย์นะ
Gene Lab เป็นเพลงสักเพลงหนึ่ง culture ของ Gene Lab จะเป็นเพลงแบบไหนครับ
นึกไม่ออกเลยอะ เอานี่เลยไหม ไม่เหลืออะไรเลย
ภาษาทรายครับ
แหลกสลายลงไปกับตา ผมว่ากับดักทางความคิดไม่ว่าจะเป็นผู้บริหารหรือใครก็ตามคือกับดักคือไม่เป็นปัจจุบันสิ่งหนึ่งที่เหมาะสมในช่วงเวลาหนึ่งอาจไม่เหมาะสมในช่วงเวลาหนึ่งสิ่งที่ดีมาเนิ่นนานไม่ได้แปลว่าจะดีตลอดไปผู้บริหารที่ยึดติดความสำเร็จหรือยึดติดกับสูตรปัญหาคืออาจจะปรับไม่ได้เพราะว่าสัจธรรมคือทุกอย่างแปรณขณะนี้สิ่งที่เรายึดถือมาโดยตลอดอ่ะมันยัง สอดคล้องหรือเปล่า จำได้เลยว่าตอนตั้ง Gene Lab พูดว่า do whatever you want อยากทำอะไรทำแล้วเอางานมาส่งเป้าหมายจริงๆนะครับเราก็แค่อยากจะ ใส่ input อะไรบางอย่างที่ทำให้อุตสาหกรรมดนตรีของไทยมันมีอะไรที่แปลกแตกต่างออกไป
Gene Lab เป็นที่เดียวที่สนใจคุยกับเราครับ ถ้าพูดกันตามตรงตลาดของ The Darkest Romance อาจจะไม่ใช่เป็นตลาด mass แต่ว่า Gene Lab ต้องการมีวงที่สามารถทำให้เห็นได้ว่าในตลาดมันมีแบบนี้ได้ เพลงความยาว 10 นาที 5 เพลงแล้วฟังเหมือนทุกอย่างต่อเนื่องแบบทั้งหมด ไม่เป็นมิตรกับตลาด แต่เขาให้ทำ มันเป็นความ Open Mind ที่มีเหตุผลรองรับ แล้วเขาขอแค่ว่าถ้าทำแล้วทำให้ถึง
ผมทำอะไรมาเขาก็ชอบอ่ะอันนี้เรื่องจริงๆแต่คือเขาก็จะมองออกว่าอันไหนแบบดีกว่าอันไหนมันจะมีแบบพวกผมมาถามเขาแบบว่าเพลงดีพอไหมอะไรเงี้ยเขาจะบอกว่าหยุดเลยเพลงตัวเองอ่ะมั่นใจอะไรอย่างงี้ทำเลยทำไปทำให้คิดว่าดีที่สุดแต่สุดท้ายเรามาคิดกันว่าจะขายกันยังไงนะเขาก็จะพูดอย่างนี้ตลอดมันก็สำคัญที่สุดแล้วเรื่องนี้ในฐานะเป็นศิลปินก็คือทำงานด้วยกันแบบ open mind จริงๆ
คือต้องทำให้มันเพราะว่าตัวเลขโกหกไม่ได้ โอ้โกหกเขียนเลขปลอมมาได้แต่ตัวเลข ผมว่าผู้นำที่ดีจะนำพามาซึ่งความสุขของคนโดยมากอย่างว่าทุกคนอาจจะทำงานแล้วมันจะมีเรื่องที่ไม่ชอบใจอยู่บ้างแต่โดยรวมเราก็อยากให้เขามีความสุขในการทำงาน Human Resource สำคัญเราพูดถึง Human Capital ต้นทุนมนุษย์สำคัญมนุษย์สำคัญมนุษย์เป็นรากฐาน Product เป็นมนุษย์มนุษย์เหล่านี้สร้างงานเมื่อความรู้สึกของเขาถูกต้องเท่านั้นเพราะฉะนั้นความเป็นคนสำคัญมากเราก็ต้องดูว่าเขาเป็นยังไงดูสภาพจิตใจดูสภาพแวดล้อมโดยที่ไม่ไปยุ่งกับงานเขาเรายุ่งกับงานคือเราเข้าไปแทรกแซงวิธีคิดแต่เรายุ่งกับคน เพื่อให้คนคิดด้วยตัวเองว่าคนเป็นยังไงคนไม่เท่ากันบางคนเดินมาเนี่ยแบบว่าผมมาเป็นศิลปินผมไม่ต้องเอาอะไรเลยก็ได้ผมแค่เล่นเอามันก็พอทำได้มันมีก็รวยพอไงแต่มันบางคนมันก็ไม่ใช่ครับเพราะงั้นมันต้องคุยกันหลายเรื่องเขาต้องการการดูแลแบบไหนอะไรที่ทำให้ financially เขาโอเคเพราะว่าศิลปินสร้างงานเป็นศิลปะศิลปะจะถูกสร้างได้ดีเมื่อคุณมาอยู่ในสภาพจิตใจที่คุณรู้สึกปลอดโปร่งหรืออะไรก็ตามนะบางคนอาจจะเถียงผมต้องคับแค้นผมจะขับงานออกมาได้มันก็มีแต่ว่าผมไม่คิดว่าคนจะเดินมาค่ายเพื่อต้องการความคับแค้นจากค่ายอะครับนึกออกว่ามันนี่เป็นวัฒนธรรมองค์กรที่ทำงานกับ Creative Artist มากๆมันจะต้องดูแลกันแบบนี้
ถ้าเป็นส่วนตัวผมพี่โอมคงเตือนเรื่องอย่าคิดมากมั้ง <laughs> คือเขาไม่ได้บอกไม่ได้สอนในแง่ของทางธุรกิจดนตรีหรืองานศิลปะหรือแม้กระทั่งการเป็นศิลปินอย่างเดียวเขาพูดเรื่องการใช้ชีวิตด้วยการที่ได้คุยเรื่องชีวิต บางทีมันสำคัญเพราะความสบายใจหรือความที่สนิทตรงนี้มันเกิดขึ้นมันอาจจะทำให้เกิดผลดีต่องานของศิลปินทุกคนเพราะว่าทุกคนสามารถเป็นตัวเองได้อย่างเต็มที่และสบายใจ
อีก culture หนึ่งที่ผมชอบมากซึ่งก็มาจากพี่โอมเองด้วยความที่เขาเป็นศิลปินมาก่อนเขาบอกว่าเวลาจะพูดอะไรอ่ะพูดเลยน้องต้องได้รู้ทุกอย่างผมเคยตอนนั้นประชุมวงเสร็จแล้วแต่ผมยังไม่กลับก็นั่งอยู่กับพี่ๆ และแกก็คุยเรื่อง year plan กันแล้วก็พูดเรื่องจุดแข็งจุดอ่อนเลยแต่ละวงก็มีพี่ๆก็แบบน้องมันนั่งอยู่ตรงเนี้ยแล้วพี่โอมบอกว่าพูดเลยให้มันได้ยินเลยเราไม่มีความลับกับน้องอะไรเงี้ยแล้วก็ ชอบ
พี่โอมจะพูดเรื่องถ้าจะทำงานศิลปะอยากให้มันบริสุทธิ์ที่สุดตัวตนที่สำคัญที่สุดของคุณหรืองานที่สำคัญที่สุดของคุณมันจะแสดงออกชัดเจนที่สุดเมื่อคุณซื่อสัตย์กับมันถ้าคุณอยากจะไปทำอะไรเพื่อหวังว่าจะซื้อใจคนได้ แล้วมันซื้อไม่ได้อยู่ดีคุณอกหักสองเด้งเลยคุณต้องเสียตัวตนไปครั้งหนึ่งแล้วคุณเสียลูกค้าไปอีก
เขาจะพูดตลอดว่าศิลปะกับการขายเป็นเรื่องแยกกัน บางครั้งเราต้องรู้จักคุณค่าตัวเองก่อนแล้วก็เชื่อในคุณค่าตัวเองก่อนก่อนที่เราจะให้คนอื่นมาเชื่อแล้วก็ก่อนที่เราจะขายมันออกไป
ศิลปินไม่ใช่พนักงานเนี่ยเราเป็นผู้ให้บริการศิลปินคือ partner เป็น partnership ที่เราทำงานด้วยกันเนี่ยเรามีหน้าที่ทำให้ talent ของเขาได้ผลประโยชน์มากที่สุดเท่าที่เป็นไปได้เราเดินทางไปพร้อมการเปลี่ยนแปลงของเขาเสมอ ไม่ใช่ยึดว่าเขาต้องเป็นแบบนั้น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  คือพอมันเป็นธุรกิจอะครับเวลาทำ Gene Lab มันง่ายอย่างว่าเราทำ commercial art ใช่ไหมครับมันไม่ได้เป็นศิลปะ pure มันเป็นศิลปะที่ถูกนำมาเป็นการค้าพาณิชย์เพราะฉะนั้นจริงๆเนี่ยการที่เราถกเถียงกันในเรื่องบางเรื่องเนี่ยมันถูกชี้ด้วยตัวเลขบางอย่างว่าอันนี้เหมาะไม่เหมาะเหมาะไม่เหมาะ
เขาจะมีแบบว่าแบบ เฮ้ยมันดีแล้วแต่อีกนิดนึงว่ะขออีกนิดนึงมี feel นี้เหมือนกันไม่ใช่แบบว่าปล่อยพวกผมอย่างเดียวอะไรเงี้ยแต่ก็นั่นแหละครับคือทุกคนแบบมุ่งไปที่ผลงานและผลงานเป็นหลักจริงๆ
การที่พี่โอมเขาเป็นศิลปินด้วยแล้วเขาเป็นผู้บริหารด้วยเขารู้ว่าในเชิงศิลปะอย่างเงี้ยคุณทำเบาไปหรือคุณทำพอดีหรือคุณทำแรงไปแต่คำถามคือเราจะเอาไอ้ตรงเนี้ยมาใช้กับงานของเราไหมนั่นคือสิทธิ์ของเราแล้วเขาก็ไม่ได้ว่าอะไร
แต่ไม่ว่ายังไงก็ตามเนี่ยเราจะจบลงด้วยประโยคที่ว่าศิลปินครับไม่ว่าเราเลือกอะไรลงไป ขอให้ยอมรับผลลัพธ์ที่ตามมาจากการเลือกของคุณถามว่าเราสำเร็จมากไหมก็ไม่ใช่ว่ามากขนาดนั้นมันมีวงสำเร็จมากแล้วมันก็มีวงที่ on the way มันก็คงมีคอมเมนต์แหละว่าเอาจริงๆวงแป๊กก็เยอะนะครับแล้วก็บอกว่าบางทีมันเฮ้ยเราไม่ได้มองว่ามันแป๊ก เรามองว่ามันต้องนำเสนอหลายอย่างแล้วทางบางวงที่เราทำอ่ะเราไม่ได้มองว่ามันต้องดังด้วยเราอยากทำเมื่อเราสัดส่วน balance ของเงินทุนมันได้อะครับว่าเราได้กำไรเท่านี้เท่านี้เท่านี้แล้วอ่ะเราอยากจะเหลือบางอย่างไว้ทำเพื่อที่จะทดลองต่อแต่มันก็มีไหมที่ตั้งใจให้มาแล้วมันยังไม่มาก็มีเอาจริงๆ Three Man Down มาเหรอปีแรกอ่ะ ต้อง2ปีแน่จนน้องมันนั่ง question ตัวเองแล้วแบบพี่ผมกำลังใช้เงินพี่เปลืองหรือเปล่าไอ้เรื่องของเราไม่ต้องยุ่งไม่ต้องห่วง ไม่ไหวเดี๋ยวบอก ทำงานของคุณไป
การอยู่ในสังกัดที่เปลี่ยนไปคือคนรู้จักเยอะขึ้น แต่ที่ไม่เปลี่ยนไปแบบตกใจมากวงก็ตกใจมากคือ feedback สิ่งที่ The Darkest Romance ได้รับ จะเป็นเรื่องตัวตน ที่คนชอบพูดกันว่าแบบเวลาเข้าค่ายแล้วจะแบบจะเปลี่ยนแปลงไปแต่ The Darkest Romance ที่เห็นใน feedback ส่วนใหญ่คือ ขนาดเข้าค่าย ไม่ใช่แค่ไม่เปลี่ยนแต่บ้ากว่าเดิม จากที่รู้สึกว่าซีเรียสอยู่แล้ว production พยายามทำเต็มที่อยู่แล้วไอ้นี่คือดันทะลุเพดานมากไปอีก แล้วก็รู้สึกว่า เออโอเค เราว่าความเชื่อเราถูก
พวกผมค่อนข้างโดยเฉพาะผมก็คือแบบจะเป็นคนที่ค่อนข้างไม่ค่อยอยากพึ่งใคร ตอนนั้นอะเราสร้างขึ้นมาด้วยตัวเองกัน สิ่งที่เรามองหาในค่ายเราหาแค่ partner ในการลงทุนด้วยกันเฉยๆแต่ว่า พอเอาเข้าจริงแล้วพอได้ทำงานจริงๆแล้วมันเหมือน Tilly Birds มันก็ไม่ได้มีแค่3คนแต่ว่าก็มีพี่ๆที่ค่ายเหมือนกัน เขาเองก็เป็น Tilly Birds เหมือนกันเขาก็ ลงทุกอย่างเท่าๆเราเหมือนกัน ครับ
คือจริงๆผมว่าคนเก่งก็จะแสวงหาที่ที่ตัวเองรู้สึกมีคุณค่าครับที่ที่เขาสามารถที่จะใช้ความสามารถของตัวเองได้อย่างที่เขามีเต็มที่ นอกจากนั้นคือเขายังได้เรียนรู้หรือต่อยอดในสิ่งที่เขาไม่รู้ต่อไปได้ ผมว่าคนเก่งทุกคนมักจะมีพื้นฐานใกล้กันคือกระหายความรู้ คือผมจะไม่ตะกาตะกามผมเจอคนเก่งเยอะที่ผมอยากทำงานกับเขา แต่ผมรู้ว่าองค์กรผมไม่มีที่ให้เขาผมไม่รู้จะชวนเขามาทำอะไรนึกออกมันตัดอนาคตเขาหมายถึงว่าเอาเข้ามาแล้วเขาโตไม่ได้ career path เราไม่มีให้แล้วเอาเข้ามาทำไม เขาอาจจะมีประโยชน์ต่อโลกใบนี้ในที่อื่นมากกว่านี้ด้วยซ้ำแต่เนี้ยอธิบายคนยากนะเวลาบอกไม่เหมาะกับเราเขาจะชอบคิดว่าแบบเราคิดว่าเขาดีไม่พอสำหรับเราไม่ใช่ ไม่เหมาะกับไม่ดีมันไม่เหมือนกันนะ ที่ Gene Lab ประสบความสำเร็จหลักๆ มาจากการกรองคนกรองศิลปินที่เราเลือก กรองทีมงาน นิสัยใจคออุปนิสัยวิธีคิดโลอุปทัศน์มันต้อง คล้ายกัน เราไม่ได้อยากได้คนเก่ง เราอยากได้คนที่ ไม่เหมือนใคร แล้วผมเชื่อเสมอว่า star can't be made อะ must be born